สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี เหมือนเดิมพี่ พี่ครับ แต่วันนี้มีพระหลากหลายราคานะพี่นะเรายังมีนะองค์ละสามร้อยสี่องค์หนึ่งพันนะพี่นะนะครับพี่นะครับเดี๋ยวดูกันก่อนวันนี้วันนี้มีพระหลากหลายราคานะพี่นะนะครับพี่ อันนี้เป็นอ่ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับ เท้าพ่อเดิมพี่มีปั๊มตาวัดด้วย น่าขึ้นหิ้งบูชามากครับนี่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ เก็บปลายทางบวกห้าสิบนะพี่นะพี่ครับแล้วมีดหมอหลวงพ่อเดิมพี่ ไปมีดยาวสี่นิ้วครึ่งนะ ด้ามเป็นงา แกะท้าวเวสสุวรรณอย่างสวยเลยนี่ครับ พี่ดู ถ้ารวมทั้งด้ามด้วยแล้วก็ใบมีดด้วยครับยาวประมาณแปดนิ้วครับพี่ นี่สวยนะพี่งาอย่างยาวเลยแล้วเก่าด้วย นี่ครับแล้วใบมีดตีนะพี่นะพี่ดูนี่ นี่สนิมน้ำหมาก สนิมขึ้นหมดแล้วพี่ เก่านะเนี่ยใบมีดตีนะโบราณเขาจะ ตีนะพี่ไม่ใช่รีดนะอันนี้ทันหลวงพ่อเลยเนี่ย นี่ มีดหมอ หลวงพ่อเดิมพี่ นี่ขอสองพันห้านะพี่นะ ขอสองพันห้า ราคานี้ขายก็เป็นแสนพี่ และยังมีนี่ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่าเอาเก้าร้อยพี่ จานเต็มเลย ตะกรุดหลวงพ่อโพพี่ อาจารย์หลวงพ่อเงินบางคลาน เก้าร้อย หายากพี่ ผมมีพับปิดตา พับปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬาพี่ จะพิมพ์นี้นี่ ว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะพี่ดู ซึ่งพิมพ์นี้หายากมาก บางคนเขาก็ไม่รู้จักนะพี่นะเพราะว่าหายาก นะครับไม่เหมือนแบบพิมพ์ตะภาพน้ำพิมพ์ทั่วไป นี่ นี่ครับพิมพ์นี้เลยพี่มีอยู่สององค์นะครับพี่ นี่ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงว่าวจุฬา พี่ดู นี่ลงรักนะพี่นะปิดแปะทองนะ เนื้อผงคุกรักแปะทอง อย่างสวยเลยพี่ หายากครับ หกร้อยมีสององค์พี่อันนี้องค์ที่หนึ่งนะ นี่องค์ที่สอง ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่น่ารักน่ารักเลยเล็กๆเนี่ย หกร้อยหาโคตรยากเลยพี่ ว่าวจุฬาพี่บางคนยังไม่รู้จักเลยนะ หายากครับ เนี่ยใน ใน Google พี่ดูครับมีลงหมดเลย นี่ ปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่เรื่องหากำแพงด้วยเขาโชว์เขาโชว์นะเขาไม่ขายด้วยนะเนี่ยฮะในเนี้ย เนี่ย สวย อ่ะดูต่อมาพี่องค์ต่อมาดีกว่า มีองค์ละสามร้อยสี่องค์พันนะพี่นะ เหรียญน้ำโมตาบอดพระกลวยครับพี่เรื่องโบราณเลยครับเปิดหน้าเปิดหลังเนี่ย นี่เหรียญสวยมาก หกร้อย หลวงพ่อไปพี่เนื้อโอ้โหเก่าเนื้อเป็นสำริดเลย ถักลวดโบราณโบราณเลยครับเนี่ย นี่หลวงพ่อไป หกร้อย หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ พี่ดู นี่ความเก่าพี่ดูครับ โบเขาร้อยมาตั้งแต่โบราณแล้วพี่ ขึ้นคอสมัยก่อนนะพี่ดู สวยเลยฮะ หกร้อย องค์ละหกร้อยนะพี่นะเก็บปลายทางก็บวกห้าสิบบาทนะเรามีแล้วก็ต่อไปก็จะมีองค์ละสามร้อยสี่องค์พันพระสวยๆเยอะ นี่พันห้า นะครับงาแกะลิงจับเข่าหลวงปู่สุนนี่สวยมาก เก่านะแกะคมชัดลึกเลยนี่พี่ดู เอาพันห้า นี่คมลึกตัวเบลอเลยพี่ดูเนี่ยนิ้วโป้ง พันห้าสวย นี่หลวงปู่สุนนี่เก่าถึงยุคแท้ดูง่ายงาแท้แท้ งาแน่นอนงาเก่าๆพันห้า มาครับต่อไปครับองค์ละสามร้อย องค์ละสามร้อยถ้าสี่องค์หนึ่งพันบาท มีเขี้ยวเสืออยู่สามตัวพี่ มา เสือหน้านี่ครับหน้าแมวตัวที่หนึ่ง สามร้อย ตัวที่สอง นี่หน้าพยัคฆ์ ตาลูกเต๋า สามร้อย ตัวที่สามมีอยู่สามตัวเขี้ยวเสือ หน้าแมว สามร้อย องค์ละสามร้อยครับถ้าสี่องค์หนึ่งพันบาท โปรโมชั่นครับพี่ กระดูกกำช้างแพะครับแพะ เพราะเดิมหมดแล้วเหลือตัวเดียว สามร้อย เหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ สามร้อย มีปิดตาที่สวยเยอะด้วย เหรียญหลวงพ่อกลวยครับเนื้อทองฝาบาทครับปีสองหนึ่ง สามร้อย ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่นี่ถักเชือก ถักเชือกลงรักเก่าๆสามร้อย ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับพี่เป็นเนื้อสำริดโอ้หายากนะ นี่ครับเนื้อสำริดจะสร้างน้อยมากๆกับเนื้อตะกั่วสร้างน้อย สามารถจะเจอเป็นเนื้อผงซะเยอะนี่ครับ สามร้อย ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ครับพี่หน้าหัวเข่าเนื้อสำริดโอ้นี่ก็หายากนะ สามร้อยองค์ละสามร้อยพี่ถ้าสี่องค์หนึ่งพันบาท มาครับพี่ นี่พี่ดู พับปิดตา พี่ดูนี่ยันยุ่งพ่อ ทับวัดทอง อย่างสวยเลยนี่ยันยุ่งพี่ นี่ออกสำริดนี่ดำปึ๊ดเลย สวยมากๆนี่พี่ดู อย่างสวยเลย สามร้อยหือสวยสวยจริงอืม อืม พระปิดตาพิมพ์หัวจรวด นี่พระทับวัดทอง ไปดูยันเยอะๆเลย หัวจะแหลมๆเนี่ย พิมพ์ใหญ่หัวจรวดก็ก็มีหลายพิมพ์นะมันจะเป็นพิมพ์ใหญ่ สามร้อย สุดยอด สุดยอด ปิดตาหลังแบบเนื้อตะกั่วถ้ำชาพี่เป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะของพ่อแก้ว <coughs> เก่า สามร้อย <coughs> ขอโทษทีพี่ นี่เมฆพัด ตาวัดอนง อีกหนึ่งพิมพ์มาเมฆพัด สามร้อย ปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดิน นี่ เมฆสิทธิ์เมฆพัด สามร้อยอย่างสวยเลยอย่างสวยเลย อย่างสวยเลยจ้ะพี่ พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะครับ แล้วก็นี่ครับพี่ นี่เป็นปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้แต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะ นี่ไม่ใช่เนื้อเมฆสิทธิ์เนื้อเมฆพัดนะ นี่เนื้อนี้ก็หายากพี่ เนื้อผงคุกลักผสมว่านโหนี่หายากมากๆปิดตาปู่นาคครับ สามร้อยหายากพี่หายาก อันนี้ปิดตาวัดอนงนะพี่คนละองค์กับเมื่อวานเย็นนะเมื่อเมื่อวานเย็นก็ขายไปแล้วนะพี่ผิวปีกแมงทับนะองค์นี้ก็เป็นผิวปีกแมงทับ รับไหมพี่นะ สวยมากเลยปีกแมงทับ คนละองค์กับเมื่อวานเย็นเมื่อวานเย็นขายไปแล้วนะครับ วัดอนง ปีกแมงทับนี่อย่างสวยเลยพี่ นี่สวยสวยสวยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสวยมากๆสามร้อยแบ่งปันให้พี่ เนี่ย นี่ปิดตาหูซาลาเบ้าเนี่ยครับ หลวงพ่อเฮียงวัดป่าเนื้อผงคุกลักลงทอง นี่ครับคุยน่าใช้พอเฮียงวัดป่าจาลึกๆเลยพี่ ลงรักเก่าๆนี่ครับ สามร้อยพับสวยนะมา พี่ นี่ นี่จะเอาเป็นเนื้อแร่ ทับวัดทองเนื้อแร่พิมพ์ใหญ่ท่านนิ้วโป้อะ นี่น่าใช้องค์ที่หนึ่ง พระทับวัดทอง สามร้อย และนี่ ทับวัดทองพี่เป็นเป็นพิมพ์ใหญ่นะ หัวจรวดเหมือนกันนี่ยันน่องเห็นปะ เอกลักษณ์ที่เห็นเห็นง่ายๆคือทับวัดทองก็จะเป็นยันน่อง นี่ พิมพ์ใหญ่ท่านนิ้วโป้เลยเป็นเนื้อแร่ สวย หายากเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อพิเศษ สามร้อยองค์ละสามร้อยสี่องค์หนึ่งพันบาท โคตรสวยเลยพี่โคตรน่าเก็บเลยพี่ สมเด็จวัดระฆังพี่โอ้โหเนี่ยไปดูครับ สวยมากๆ สามร้อย ที่เราส่งจริงขายจริงนะพี่นะเราไม่มาหลอกกันนะพี่เราไม่โกหกนะครับขายจริงส่งจริงนะ ฝากช่องน้องนัดพระเครื่องด้วยนะพี่นะ พี่ชอบอะไรเขาพี่ทักไปหาเขาเลยนะพี่ นี่ก็หายากนะครับ ปิดตาพี่ดู ปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่ดู ปู่สุข สามร้อย ปิดตาหลวงปู่ยิ้มผงคุกลักนี่พี่ สามร้อย ปิดตาหลวงปู่ทิมครับนี่หลังแบบ ปิดตาปู่ทิมวรหารไร่สามร้อย หลวงพ่อไปหล่อโบราณครับ สามร้อย ดูเหรียญกันบ้างพี่ หลวงพ่อโมพี่เหรียญหลวงพ่อโมเอาสามร้อยพอ พ่อโมสามร้อย เหรียญหลวงปู่ไข่ สามร้อย สี่องค์พันพี่สามร้อยสี่องค์พัน ปุสุดวัดกาหลง เสือหมอบเล็ก สามร้อย หลวงปู่หง หลวงปู่หง เอาสามร้อยโอ้สวยพี่ นี่ หลวงพ่อจาดบางกระเบานี่เหรียญรุ่นนี้ก็น่าใช้ สามร้อย พี่ปืนแตก เพราะเงินปืนแตกพี่โคตรเก่าเลย รุ่นปืนแตก รุ่นปืนแตกพี่เอาสามร้อยพอมีโค้ดเนี่ยโค้ดหน้าอก เอาสามร้อยปืนแตก โคตรกะลาพี่ นี่แกะเป็นราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยก็หายากนะเอาสามร้อย พระสวยๆพระสวยๆอ่ะ หลวงพ่อลุ่นนะพี่เนี่ยหลวงพ่อลุ่นเก้ายอดอัปปก้า สามร้อย นี่ก็รูปหล่อปั๊ม หลวงพ่อโมชัยนาท ผงยังอยู่นะเนี่ยฮะอุดผงยังอยู่เลยเอาสามร้อย พระสวยๆทั้งนั้นนะพี่ นี่พี่ลูกโอเอ้ยตะกรุดหลวงพ่อลุ่งเออ นี่หลวงพ่อลุ่งพี่ หลวงพ่อลุ่ง นี่เขาเรียกว่าตะกรุด ตะกรุดลูกสะท้อน search เข้าไปอยู่ใน ข้อมูลใน Google ได้พี่ตะกรุดลูกสะท้อน หลวงพ่อลุ่ง เอาสามร้อย สวยๆทั้งนั้นพี่ สมเด็จวัดระฆัง ถักลวดเก่าๆเลย สามร้อย นี่เอาแกะผงน้ำมันหน่อยครับพี่สมเด็จวัดระฆัง สามร้อย องค์ละสามร้อยจ้ะพี่ ราคานี้โอ้โหแบบราคาโปรโมชั่น นี่สวนกลับนะกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี มเหสวนนะพี่สวนกลับนี่หายากพี่ สวนกลับเขาเรียกว่าสมเด็จสวนสี่ เนี่ยกันสองสองเป็นสี่อะสวนสี่ อันนี้ อันนี้สวนกลับ นี่องค์องค์ละองค์ละสามร้อยองค์ละสามร้อย แหมจะหกร้อยแล้วลืม พระกิ่งพระจาดบางกระเบานี่พี่ สามร้อย หลวงพ่อธรรมจักรหลวงปู่สุขพี่ดูครับ เก่าถึงยุคเลยสามร้อย แล้วก็ปุถิมวรหารไล่โอ้นี่สวยพี่ ตะกรุดสาริกาด้วยเล็กๆเนี่ยสาริกาพี่ สามร้อย นี่พระรอดจ้ะพี่ พระรอดกูว่ามหาวันมีเส้นน้ำตกครบนะ นี่ สามร้อย แหวนพี่รอดพี่ แหวนพี่รอดนี่ สามร้อย พ่อกลวยคุณไหนครับยอดขุนพลพ่อกลวย สามร้อยโอ้ยพระสวยเยอะ พระสวยเยอะพี่พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาเลยนะ เพราะเงินพี่บางคารนะสี่ชาย พี่ดูนี่หล่อโบราณนี่สวยๆเลย เนื้อเขียวอมเหลืองเนี่ย สามร้อย พดด้วงพี่เหรียญเงินโบราณ เป็นเหรียญพดด้วง สามร้อย สมเด็จวัดเกศชโยเนี่ยครับ พิมพ์เขาตุ่มสวยๆเลย สามร้อย พระกิ่งห่มคุม วัดบวรพี่ดูครับ สวยนะครับพี่ดูเก่าด้วยสวยด้วย สามร้อย อี พี เนี้ยเท่านี้ก่อนนะพี่นะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับพี่สวัสดีนะครับผม